ดีครับพี่
ร้านชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อร้านอินซอมนะครับ
รออยู่บนยอดเขา
อยู่บนถนนลอยฟ้าภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ
ร้านแบบนี้ก็เรียกว่าแนววินเทจ มีร้านเดียวเหรอ
อ๋อร้านกาแฟลักษณะนี้
มีหลาย
มีร้านอินซอมที่เป็น แบบ ไม้เก่าอย่างเงี้ยก็มีร้านเดียว
เปิดมานานยัง
เปิดมาวันที่16จะครบรอบ1 ปีครับพี่
อ๋อวันที่16
ครับ
ครบรอบ1 ปี แสดงว่าเพิ่งเปิดอะดิ
เพิ่งเปิดครับ
เหรอเป็นไงผลตอบรับ
ก็พอไปได้พี่
พอไปได้นะ
พอไปได้พี่
ขายอะไรอย่างขึ้นเมนูหลักเลย
เมนูหลักถ้าเป็น
กาแฟ
เรื่องน้ำถ้าเป็นเรื่องน้ำ signature ของร้านก็จะเป็น Irish Coffee
เหรอ
ครับถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นหลามมาม่าครับพี่
อ๋ออีกอย่างหนึ่งอย่างหลังคือ
ครับ หลามมาม่าครับ
อาหาร หลานมาม่า
หลามมาม่าพี่
อ๋อหลามมาม่าครับท่านผู้ชมโอ้โหได้ยินว่าเขา
ครับผม
<laughs> นะแล้วกาแฟแบบเด็ดๆเลยลูกค้ามาต้องสั่งคือ
Irish Coffee พี่
โอ้โหเอามาที่หนึ่ง
ครับผม
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงอะสุภาพสตรี
ก็เหมือนกันมันมี3สายพี่ก็จะมีสายหวานสายเข้มสายซ่าครับผม
อ๋อเอาดีกว่าชาเขียวที่หนึ่งแล้วก็อย่างแรกเมื่อกี้คือ
Irish Coffee ครับ
เมนูแนะนำเลยครับอ้าวจัดมาเลย
โอเคครับแนะนำการดื่ม Irish Coffee นะพี่นะ
มาแล้ว
เราจะต้องดมก่อนดมอมแล้วก็กลืนนะพี่นะดมเพื่อที่ให้ได้กลิ่นของบรั่นดีก่อนนะพี่
ดมอมแล้วก็กลืน
แก้ว กลืนถูกต้องครับไม่แนะนำให้ใช้หลอดเพราะว่าเป็นฝาพร้อมดื่ม
ครับผม
พี่สามารถเปิดฝาขึ้นมาตรงกิ๊บล็อกตรงนี้นะพี่เปิดขึ้นมาได้นะครับ
ครับผม อ๋อนี่ดูแก้วน้ำแก้วก่อนนะนี่โลโก้แบรนด์เลยแบรนด์ของเขาเลย
ล็อกข้างบนได้
นะ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวรู้กัน
ดมก่อนนะพี่ดมอมกลืนนะครับ
ดมก่อน ดมคือกดตัวนี้เหรอ
พี่เปิดขึ้นมากิ๊บล็อกบนเลยก็ได้พี่มันจะมีร่องของที่จะใส่ตรงนั้นด้วย
นี่คือวิธีกินเลย
ครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
ครับพี่ดมก่อนนะพี่ ดมเอาบรั่นดีก่อนพี่
ดมก่อนดูก่อน
ดมเอากลิ่นก่อน
โอ้โหนึกถึงเลย <laughs> โอ้สุดยอด ทีนี้พอดมเสร็จ
อ่ะก็
สดทางนี้เลยเหรอ
ซดเลยครับพี่
สดเลยเหรอ
ครับผม อมก่อนนะ
โอ้โห เข้มข้นเลยนะ สูตรนี้ของเราเหรอ
สูตรของเราครับ
บอกไม่ได้ใช่ไหมผสมอะไรบ้าง
ยังพี่ต้องมาบ่อยๆ
สุดยอดเลย นี่ลูกค้ามาต้องสั่ง
Irish Coffee
อ๋อ
เป็น signature ของร้านนะครับ
นี่ดูนะ ครับผม2016หมายถึงถนน
ถนน2016ครับ
เส้นนี้นะ2016 search มาใน Google เลยนะ โอ้โหสุดยอดเลยพี่ก็แบรนด์ของพี่เลยนะ มียี่ห้อร้านด้วย <laughs> ดมก่อนนะดมก่อน ทำไมต้องดมทุกครั้งเหรอ
พี่
ดมทุกครั้งก่อนกินเหรอ
แล้วแต่พี่ เดี๋ยวเอากลิ่นก่อนเดี๋ยวเอากลิ่นก่อน
<laughs> สุดยอดเลยแค่กลิ่นก็กินขาดเลย เอาจังเลย แก้วเท่าไหร่
แก้วละ50 บาทครับผม
50 บาท ราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้านโอ้โหร้านกาแฟนี่สุดยอดเลยอะอยู่บนยอดเขาภูหลวงนะ สุดยอดเลย นะ อ้าว ฝากร้านเลยนะฝากร้านเลยมีอะไรจะฝากมากับลูกค้าเลยอ้าวมีอะไรพูดเลย
ก็เชิญลูกค้านะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้น2016นะครับก็ ไม่กินไม่เที่ยวแวะเยี่ยวก็ยังดีนะครับ
นี่สโลแกนร้าน อีกทีหนึ่ง
ร้านอินซอมนะครับ
ครับผมนะฮะถนน2016นะฮะเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้นะครับ ใครผ่านเส้นนี้นะขอโทษนะมันมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลยมีกางเต็นท์ด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
โอเคครับอย่าลืมนะฮะรสชาติอย่างนี้เลยนี่แบรนด์ของร้านเลยนะฮะ นี่ มาถึงที่แล้วปักพิกัดให้แล้วแก้วละ50 บาท ราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้านโอเคนะอย่าลืมดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเดี๋ยวจะลงคลิป ว่าต่อไปกิติจะไปนั่งกินกาแฟร้านไหนนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับไปก่อนครับพี่ไปก่อนครับ
นี่มุมอะไรฝั่งนี้ มุมอะไรฝั่งนี้เนี่ย อ๋อนี่หลังร้านนี่หน้าร้านเนี่ย อ๋ออันนี้หลังร้านเหรอ เป็นเรื่องแล้วครับ นี่หลังร้านครับ จะลงเขาไหมเนี่ย โอ้บรรยากาศให้เลยนะแบบนี้ดีกว่า ดูบรรยากาศตรงนี้ดีกว่า นี่ตะขาดจะทำยังไงเนี่ย โอ้โหตามความฝั่งมาเลยตากล้อง ตอนนี้5 โมงนะ5 โมง บรรยากาศสุดยอดจริงๆเลยโอ้โห โอ้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านเลยโอ้โหอยากออกนอกถนนมากรถเร็วมากมากรถวิ่งเลยนี่อันนี้ไป หล่มสักแต่ถ้าฝั่งนู้นคือไปจังหวัดเลย ทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งเลยนี่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศริมฝั่งนู้นดีกว่าตัดเป็นช็อต นี่ร้านอยู่นี่ นี่